มาโรงเรียนนะคะ
นี่นะคะ
กว่า
อันนี้เราก็ได้
นะคะ
อัดเอาไว้ ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับครูมายรักไอทีวันนี้นะคะ วันนี้ครูมายจะมานำเสนอเทคนิคการสอนออนไลน์จาก Google Meet นะคะ ที่สามารถบันทึกหน้าจอได้ ในการล็อกอินเข้าสร้างห้องเรียนของคุณครูนะคะ ต้องใช้อีเมลขององค์กรนะคะ เริ่มจากเราก็ล็อกอินเข้านะคะ อีเมลขององค์กรที่เรามี เสร็จแล้วเราก็ไปกำหนดรหัสเข้าใช้เรียนให้นักเรียนนะคะ เมื่อเราพร้อมที่จะทำการเรียนการสอนนะคะ คุณครู สามารถที่จะบันทึกหน้าจอของการสอนนี้ไว้ได้นะคะ โดยที่ไปที่บริเวณสี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าบันทึกหน้าจอทันทีนะคะ แล้วก็กดเริ่มบันทึกนะคะ ระบบจะถามว่าการบันทึกนี้นะคะ ก็จะเป็นการยินยอมจากทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมนะคะ คุณครู ก็ควรจะแจ้งให้นักเรียนทราบด้วยว่าเราก็กำลังบันทึกหน้าจออยู่นะคะ แล้วก็กดเริ่มนะคะ ตรงด้านบนซ้ายมือนะคะ จะมีคำว่าบันทึกนะคะ ก็จะเริ่มบันทึกต่อเมื่อนะคะ ตรงบริเวณด้านบนนี้เป็นสีแดงนะคะ คุณครูก็เริ่มทำการเรียนการสอนนะคะ วิธีการนี้เราก็อาจจะนำคลิปนี้นะคะ ไปตัดต่อแล้วก็ส่งให้กับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าห้องเรียนในการเรียนออนไลน์ของเรานะคะ หรือจะส่งลิงก์นี้ไปให้นักเรียนได้เลยนะคะ เราก็ทำการสอนไปนะคะ มีการแชร์หน้าจอนะคะ สมมุติว่าเรามีการแชร์หน้าจอ การแชร์หน้าจอก็จะเห็นภาพนะคะ คุณครูอยู่ด้านข้างเล็กๆนะคะ แล้วเมื่อใครพูดนะคะ ภาพเล็กๆก็จะสลับเปลี่ยนไปนะคะ นอกจากเราจะเลือกตรึงคุณครูเอาไว้นะคะ เราก็กดรูป ตรึงการนำเสนอนี้นะคะ ไม่ให้ภาพเด้งไปเด้งมา ถ้าเกิดมีเสียงขึ้นที่ไหนนะคะ ภาพจะเด้งไปตรงนั้น หลังจากที่เรา สอนเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเรากดปุ่มวางหูนะคะ คุณยังปิดวิดีโอนี้ไม่ได้ ระบบกำลังบันทึกการโทรนี้อยู่ หากต้องการปิดการโทรสำหรับทุกคนโปรดหยุดการบันทึกก่อนนะคะ เราก็ต้องกดที่ปุ่ม กิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกคำว่าหยุดบันทึกนะคะ แล้วเราก็หยุดบันทึกหน้าจอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าคุณกำลังนำเสนอต่อทุกคน อันนี้ก็คือนำเสนอ งานนี้นะคะ แล้วก็กดวางหูนะคะ แล้วก็ออกจากการโทรหรือจบการโทรก็ได้นะคะ พอจบแล้วนะคะ เราก็จะมาดูตัว ไฟล์ที่เราบันทึกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ โดยการที่ไปที่ Google เช่นเดิมนะคะ ไปที่อีเมลที่เราทำลิงก์ไว้สักครู่นี้นะคะ ก็คืออีเมลขององค์กรนะคะ ไปที่ Drive ที่เราทำการสอนนะคะ ไปที่ Drive ที่เราทำการสอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้ครูไมค์ใช้ Drive นี้นะคะครูไมค์ก็จะไปที่ Drive พอไปที่ Drive นะคะ จะเห็นไฟล์นะคะ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ ยิ่งนานในการสอนออนไลน์นะคะ การทำบันทึกวิดีโอนะคะของตัว Google นะคะ ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะคะ ไฟล์ที่ได้นะคะจะมาอยู่ใน Drive ชื่อไฟล์ก็คือจะชื่อเดียวกับรหัสที่เราได้ใช้ไปนะคะนำวิดีโอ
การที่เราได้มาโรงเรียนนะคะ
นี่นะคะ
กว่า
อันนี้เราก็ได้
นะคะ
อัดเอาไว้นะคะ เราจะนำตัวคลิปนี้นะคะ
4
ไปส่งให้กับนักเรียนคนที่ไม่ได้มาดูนะคะ เราอาจจะดาวน์โหลดลงมาแล้วมาตัดต่อใหม่ นะคะ หรือเราจะใช้วิธีการ แชร์ ตัวนี้เลยนะคะ แชร์ตัวลิงก์ของวิดีโอนี้นะคะ ส่งไปให้นักเรียนดูเลย นักเรียนก็จะดูผ่านตัวเว็บนี้ได้เลยนะคะ ผ่านลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ไปที่คำว่าแชร์นะคะ แล้วเราก็จะเลือกรับลิงก์นะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนนะคะ เดิมเนี่ยมันจะอยู่ในอาจจะไปอยู่ในแบบส่วนตัวนะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะคะ อันนี้เป็นเมลขององค์กรใช่ไหมคะ อาจจะอยู่ในที่จำกัดหรืออยู่ในที่ขององค์กรนะคะ ให้เราเลือกเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะคะ แล้วก็สิทธิ์ก็คือให้อ่านได้อย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็คัดลอกลิงก์นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็นำลิงก์นี้ไปส่งให้กับนักเรียนของเราได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถ ดูคลิปที่เราได้สอนออนไลน์ไว้ย้อนหลังได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอในเรื่องของการนำคลิปการสอนย้อนหลังนะคะ ไปส่งให้กับนักเรียน ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปของครูไม้นะคะ มีปัญหาอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ